เกมนี่
ผ่าตัดครับผ่าตัด
ผ่าตัดไงผ่าตัดแปลงเพศอะเดี๋ยวผมผ่าตัดให้พี่
พี่อยากผ่าตัดแปลงเพศอยู่แล้วนี่พี่อ่ะ
ชอบเลย
เออ
อยากเปลี่ยนพอดี
เออหัวดิอันนี้ใครเนี่ยพี่ยาเหรอ
อืมพี่พี่พี่
เอานี่ไงนี่ไงเราอยู่ด้วยกันแล้ว
เอ
เปลี่ยน
ใช่ใช่ใช่
อผมผมไม่
ชุดไหมแบ็ค
นี่นี่เปลี่ยนชุดตรงนี้เปลี่ยนชุดตรงนี้นี่
ลุงนี่พี่ นี่นะ
นี่กำกำเนี่ยเวลากำอะแล้วชี้นิ้วยังไงอะแบก
ชี้นี่กว่าตัวอา
อ่าอ่า
เกี่ยว
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้
พี่พี่ดูนี่พี่
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ชี้ มาเดี๋ยวอาจารย์จะจูนหัวให้เลยมาลงหน้าหน้าทองแล้วน้อง
มันไม่จำบ้างเลย
ถอดเสื้อออกถอดเสื้อออก
เหลือสองนาทีครับพี่
เฮ้ยเหี้ยเลย
ก็จังไรเลยอะครับ
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยสักขวดก่อนเว้ยก่อนไปผ่าตัดเว้ย
เออ ขอได้ <laughs>
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยอ่าชนชนแก้วหน่อยเว้ยชนแก้วหน่อยเว้ยเว้ย
คนใกล้ กินนะพี่กินกินนะส่วนใช้กันใช้กันใช้กันไอ้
ก่อนผ่าตัดเว้ย
เอ้ยดื่มดื่ม
เอาละครับวันนี้อยู่กับเกม Surgeon Simulator สอง นะครับก็มากับคณะเดิมเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับไป เนี่ยสแกนสแกนสแกนบัตรก่อนพี่สแกนบัตรก่อน
ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่สแกนบัตรจริงๆตอนนี้ผมดูเข้ามาอีกที
ดูเข้ามาเลยนะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียมันขโมยตุ๊กตาเด็กไอ้เหี้ย
เรามีบัตรไหมเนี่ย เฮ้ย
ไม่คนเห็นด้วยเหรอวะ
พี่มันขโมยตุ๊กตาเด็ก
ขโมย
เด็กต้องป่วย
ไม่ใช่ไม่
โจร
ตายเพราะมัน
ไม่ไม่ไม่เผื่อแล้วเผื่อแล้วเขา
นี่ไงนี่
พร้อมยัง
หมดแล้ว
ไงนี่ไง
ถ้าพร้อมก็อัญเชิญศพเลยน้องชาย
เราต้องเอาคนไข้มา
ปั๊บ
ศพนี้มันชื่อไอ้บ๊อบเว้ยจำไว้จำชื่อไอ้
ไอ้ขาขาดเฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆดิขา
ไอ้วิน
ใจเย็นเย็น
ขาด เร็วๆเอาออกซิเจนมาเป่าให้มัน
พี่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 ไอต้องให้ออกซิเจนเขาก่อน
เฮ้ยกินยากิน
ใช่เหรอ
ใช่
กินยา กินยาก่อนกินยากินยา
เดี๋ยวก่อน
ไอ้เหี้ยมึงระบุด้วยดิว่ายาชนิดไหนไอ้สัตว์
เฮ้ยหัวขาดเปลี่ยนหัวพี่เปลี่ยนหัวเร็วเร็วเร็วหัวมาเปลี่ยนมีอะไรวะอะไร
มาก
มันมีเปอร์เซ็นต์นะมัน
แป๊บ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 
มันเสียเลือดมันจะตาย
มีเปอร์เซ็นต์มันมีเปอร์เซ็นต์มันจะตายมันจะตายแล้วเอาหัวเข้าอ่าเราต้องเปลี่ยนหัวใจให้มันเว้ยนี่ดูจากเคสคุณหมอเนี่ยเนี่ยมันดูได้เว้ย
มันจะตาย
ในนี่ผมมีเข็มเลือดให้พี่
นี่อะไรเอ่ย
ตัวตัวนั้นฉีดน่าจะฉีดห้ามเลือดนะตัวนั้นอะหรือเปล่าหรือว่าฉีดเติมเลือดเออฉีดเติมเลือดเลือดมันเรือน้อยแล้วแบ็คมึงฉีดเออเออเติมเติมอยู่เติมอยู่เติมอยู่เลือดขึ้นเลือดขึ้นเลือดขึ้นเออเออตัวนี้ฉีดฉีดเพิ่มเลือด
อ๋อมันคือ
เออ
เอาไหนพวกเลือดอ่ะอุปกรณ์เราอยู่ไหนวะไม่เห็นมีเลย
อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าฝั่งนี้เป็นเลือดอ่ะฝั่งน่าจะเป็นฝั่งนั้นมั้ง
ก็
นี่ใครมีคีย์การ์ดนี่ยังมีอีกห้องที่ยังเข้าไม่ได้เนี่ยตรงเนี้ย
ผมเห็นผมเห็นผมเห็นคีย์การ์ดแล้วผมไปตามมาเห็นแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีกห้องนึงยัง
นี่นี่นี่
เออเอาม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 า
เข้าไม่ได้อะ
เข้าไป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 นี่เข้าไปดิเข้าไปเลยเข้าไป
เดี๋ยว เออไปเอาอุปกรณ์เอาอุปกรณ์มาเข้าไม่ได้อ่ะมันไม่ให้เข้าอ่ะยังไงอ่ะ
กำลังเข้าครับ
กดไงวะ
จับได้ว่าเราเป็นตัวปลอมเหรอ
อ๋อต้องเอาหัวใจมาใส่ตรงนี้วินถึงประตูถึงจะเปิดเห็นปะ
แล้วแล้วเราต้องดึงเอาเหรอ
ฝั่งเขียวฝั่งนึงอ่ะ
มาเดี๋ยวพี่ดึงหัวใจให้เอง
โอ้โหตอนนี้ ตอนนี้ข้าม
แล้วพี่อะทำไงเอาซี่โครงเขาออกได้เอ้ยเอ้ยเอามาว่าว่าพี่เบาๆพี่เบาๆเบาๆฉีดฉีดฉีดก่อนฉีดฉีดฉีดเลือดก่อนฉีดเลือดก่อน
ใช่ เออเออ
พี่พี่
อ่ะทิ้งไปก่อนเอาไปทิ้งข้างๆไว้ก่อนนั่นน่ะ
พี่พี่คิดว่ามันพ่อพี่พี่
เอามา โคตรเดียเลย หัวใจหัวใจหัวใจ
เบาๆพี่เบาเบาเบา
แก้วหัวใจอีกอะหรือตรง
เลือดเลือดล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 ด
หัวใจไปไปใส่ไปใส่ไปใส่ หัวใจไปใส่หัวใจไปใส่หัวใจไปใส่ย่าเร็วรีบวิ่งมาใส่แล้ว
เข็มเข็มมาเข็มมาเข็มเข็มเติมเลือดหน่อยเติมเลือดหน่อยเข็มมาเอาหัวใจไปใส่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
โอเคโอเคโอเคเข็มฉีดไว้ฉีดไว้แบ็คฉีดไว้ฉีดไว้
ไหนอะพี่หัวใจอันไหนอันใหม่อยู่ไหนอะ
อันนี้เข็มอะไรไม่รู้
โอ้ยสีแดงมันต้องใส่
มันจะเป็น
มาแล้ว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 
ปุ๊บรถอันนึง
เอาใส่เอาใส่ใส่เฮ้ย
เย็นไว้นะบ๊อบ
แบ็ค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 เลือดเลือดอยู่แล้วเลือดอยู่แล้วแต่ว่าเลือดมันน้อยเอามาเติมหน่อยมาเติม
หมอกำลังมาหัวใจมาแล้ว
อ๋ออันมันห้ามเลือดเนี่ย
ได้เลยกู
เอาใส่เลยพี่ใส่เลยใส่เลย
สีเหลืองคือห้ามเลือด
เออ
อันนี้เพิ่มเลือด
อุ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอาแล้วแล้วไส้กับตับอ่ะ
เอาเอาคนคนคนไข้กูไปไหน เราปลอดภัยแล้วพี่อันนี้
เรียบร้อยเรียบร้อย
ป๊อปพี่มันคือ
เราปลอดภัยจากไอ้บ๊อบแล้วเราปลอดภัยจากมันละ
เราผ่านแล้วเราเราเก่งแล้วอันนี้อันนี้คือเราเป็นหมอได้ละ
ตอนนี้เราคือเราผ่านแล้วนะเฮ้ย อ๋อ
เฮ้ยแล้วผ่านสูตรแพทย์หมอแล้ว
ผ่านแล้วเว้ย เออตัวนี้คืออะไรอ่ะ
รอบนี้มันให้เราทำอะไรอ่ะ
เสือพยายามไปทำอะไร
ผิวอ่าเบเตอร์บ๊อบ
เฮ้ยผมหยิบหัวใจผมเป็นคนใส่หัวใจ
ผมเป็นคนไปหาเนี่ยนะ
รักษาบ๊อบเหมือนเดิมเลยบ้างไป
รักษาบ๊อบเหรอน่าจะ
ครับ
เออประมาณนั้น
ประมาณนั้น นี่ปะ
ไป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 
นี่นี่นี่
นี่ไ
คุณหมอ
นี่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 บ๊อบไปบ๊อบ
ง บ๊อบมาแล้วเว้ย
อันนี้อัน
ไปบ๊อบ
เดี๋ยวดูอาการบ๊อบก่อนเปลี่ยนแขนเปลี่ยนแขน
นี้ต้องทำอะไรอ่ะ
โอเค
อ่าพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
อ่าใครเป็นคนดึงแขนจะฉีดเลือดกับกับยาชาให้กับกับยาห้ามเลือด
ไหนไหนจะเปลี่ยนแขนก่อนนะแขนอยู่ตรงไหนอะ
แขนอยู่ฝั่งนู้นนี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้นี่นี่ห้องนี้นี่นี่เราต้องต่อตัวกันนี่นี่เราต้องโดดตีเนี่ยโดดตีนี่นี่นี่
อ๋อภาษา นี่นี่อะไรพี่อยู่ไหน
นี่ห้องนี้หน้าห้องเนี่ยโดดตีต้องโดดตีแล้ว ทำไมตีไม่ได้วะ
ไม่โดดตีจริงเด
ไม่ได้วะพี่โดดโยนใส่ปะ
เอาเอาขาเอาเอาขาไปตีพี่เอาขาไปตีด้วย
นี่วิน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 นี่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 
ฮะ
ขาไปตีด้วย
ปีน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 ตี
เอาขาไปตี
ตีดิตีตี
ตี
ตีตี ตีตีปุ่มตีปุ่ม ตี
ตีเองมา
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยประตูมันเปิดยังไงวะ
ปุ่ม ว่าใช่แล้วแหละไอ้ลูกบอลนี่แหละเดี๋ยวผมปาเข้าไป
ปาเข้าไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ปาโดนปุ่มตรงขวานั่นน่ะ
โอ
ใช่เหรอโอ้โหยากเกิน
้
เอาดิไม่ลองไม่รู้อ่ะแต่มันไปได้นะเมื่อกี้
แบ็กจัดดิแบ็กแบ็กจัดดิแบ็กจัดดิผมด้านขวาให้ประตูมันเปิดอ่ะ
เราต้องปาเข้าไปมันโดนปุ่มใช่ปะ
ใช่
โดนของเข้าไปโยนทุกอย่างอะเอาไปกองรวมกันให้ห้องนะมันเปิดอะ
โอ้ยเกือบแล้ว
ใช่ปะโยนแม่งทุกอย่างเข้าไปพี่โยนแม่งทุกอย่างเข้าไปเราต้องเอาอุปกรณ์ไปช่วยบ๊อบให้ได้
ผมทำไม่เป็นอ่ะ
บ๊อบรอก่อนนะบ๊อบนะพวกกูกำลังเล่นอันนี้กันอยู่เล่นโยนห่วงกันอยู่บ๊อบนอนไปก่อน
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ทำไมเป็นแชมป์มาทำไมอ่ะ
นั่นเด
ผมปามาแล้วนะผมอยู่ได้แล้ว
เฮ้ยผมว่ารูนี้ไหมรูกับผมนี้ไหมเนี่ยมันดูเป็นไปได้กว่านะเนี่ย
เออโยนแล้วลงไปข้างล่างใช่
ย่าย่า
เออ
เดี๋ยวผมผมหาของโยนก่อน
ย่ารูนี้ย่า
เอาเราดูเราเราเราดูโยนอะไรก็ได้โยนอะไรก็ได้เดี๋ยวจับกล่องให้จับกล่องให้
พี่พี่เอาดิ
ย่าไปดูตรงมันมีรู
อ่ะ
ไหนพี่
ตรงนั้นน่ะ
เอา
เออว่ะ
เออนี่โยน
ใช่ใช่ใช่รูนี้แหละ
โยนเข้าไปหลุดมือเฉยหลุดมือเข้าไปหลุดหลุดมือเฉย
ใช่รูนี้เลยรูนี้เลยรูนี้เลย
นี่นี่ผมเองผมเองผมเองพี่เฮ้ยอย่ากระโดดเล่นดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้
ไปแล้ว
เออ
ยมาแล้ว
มาให้เพื่อให้แขนตกลงมา
ไอ้เหี้ยเป็นหมอภาษาอะไรแม่งไม่มีกุญแจเข้าห้องไอ้เหี้ย
มันบอกว่าให้เอาแขนเก่ามาแลกแขนใหม่
อ่า
โอ้ยเหี้ยบ๊อบตายแล้วนะ
โอ้ต้อง
ขอ
เราต้องทำเราต้องทำทีละข้าง
ส่งแขนผ่านทางรูนี้ก็ได้มันจะได้ไวอ่ะ
ไม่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 นี่นี่นี่ยามเลือดไม่อยู่ไม่อยู่พี่ยามเลือด
ยาห้ามเลือดยาห้ามเลือด พร้อมนะพร้อมนะจับจับแล้วนะจับแล้ว
งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะส่งแขนให้ทางนี้นะ
ไม่ไม่ไม่ผมผมฉีดปุ๊บแล้วพี่ก็อันนี้
ส่งแขนผ่านรูเนี่ย
ส่งแขนมาทางนี้เด้อ
พี่จะส่งแขนผมทางนึงอ่าโอเคได้ได้ได้ผมส่งแขนให้
หนึ่งสองสามอย่าอย่า
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวพี่พี่ดึงก่อนพี่ดึงก่อน
ฮะ ไม่ใช่นี่นี่พี่พี่แขนตรงนี้หลุดพี่
ฮะ
อ่ะแล้วมึงมาทำแขนเขาหลุดข้างนั้นได้ไงอ่ะ
เออพี่เร็วเร็วโอ้ยพี่ไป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 
ไอ้เหี้ย แล้วมึงไปหลุดข้างนั้นได้ไงเอาไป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 ดึงไปเออสวย
เอาแขนมาใส่เร็ว
ใช่แล้ว
เออเลื่อนเลื่อนเลื่อนจะไม่ลดเลื่อนไม่ลดมึง
มาใส่
ใส่ใส่เออสวยเอาต่อนะต่อนะปึ๊ก
ไปข้ามมาข้ามมา
หนึ่ง
ฉีดฉีดฉีด
เชียร์เชียร์เชียร์หมดแล้วโอเค
เรื่องกำลังรถเรื่องกำลังรถรัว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 เลยเร็วๆด่วนเสียบเออ
เออ
สวย โอ้โหกว่าจะผ่าน
แล้ว
อยู่ๆก็จริงจัง
ไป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 
ห้องโน้นห้องโน้นห้องโน้นเราต้องไปห้องโน้นให้ได้
ตัวนี้คืออะไรอ่ะตัวนี้มาแล้วก็เหมือนมันจะมีช่องข้างล่าง
นั่นเด
เฮ้ยมีมีดผ่าตัดด้วยด่านนี้
เหมือนเหมือนเดิมนะ บ๊อบอยู่ไหนวะ
อีมีผ่าตัด
อุ้ย
เปิดช่องให้แล้วเปิดช่องให้แล้ว
นี่ไงเอ้ยเปิดมันต้องเปิดห้องไปหาไอ้บ๊อบอ่ะไอ้บ๊อบมันไม่ให้เข้าอ่ะ
อ้าว
ใช่ห้องห้องมันล็อกอยู่
ใช่ใช่เราต้องหาวิธีเปิดห้องเข้าไปหาไอ้บ๊อบยังไงวะบ๊อบมึงไม่อยากให้กูรักษาแล้วเหรอ
หาวิธีเข้า
นายบ๊อบอยู่ห้องไหนอะ
บ๊อบอยู่ห้องล็อก
บ๊อบอยู่ห้องนี้เนี่ย
เนี่ยห้องห้องกลางๆเนี่ยไม่รู้เข้าไง
ไหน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 
ไปลองไปดูมันให้เอาแขนไปเพื่อปลดล็อกประตูอะ
พี่
มีบั๊กป่ะมีบั๊กป่ะ
พี่เห็นตรงนั้นป่ะ
แต่เรามีแขนนี่เราเราเบิกแขนได้เราแขนไปใส่ได้นี่แขนไปเปิดประตูอะข้างบนน่ะเห็นปะ
เออเอาแขนมาเลยก็ได้นะ
อ่าเขียนไว้ให้นี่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 
นี่นี่เอาแขนแล้วก็ไปเปิดล็อกแล้วก็จะได้เข้าห้องไอ้บ๊อบบ๊อบได้อะไป
นี่นี่นี่อ่าเอา
มามา
ได้ห้องนี้แหละ
ใส่เอาใส่ทีเนี้ย
อ่าใส่ใส่
อ่า
อ่าเปิด
วางให้มันลงเนี่ยวางว่า
ผิดข้างผิดข้างผิดข้าง
ผิดข้างว่าเนี่ย
โอ้ยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วนะถูกแล้วใส่ดีๆใส่ดีๆถูกแล้วถูกแล้ว
เอา
ใส่ดีๆใส่ดีๆ โอเค
เฮ้ยก่อนแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้ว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 
ไป
อุ้ยอยากได้ตัวอย่างเงี้ยเนี่ยตัวเนี้ย
อ่า นี่ทางเข้าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอ้ยไปดูโต๊ะดิโต๊ะโต๊ะสวย
ได้แล้ว
เออ
ไปดู
หาไอเดียแต่งบ้านซะแล้วเฮีย
เอาเรียกมาเลยนะเรียกบ๊อบมาแล้ว
บ๊อบมาบ๊อบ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 
มาครับบ๊อบบี้ครับหนึ่งสองสามทุบครับปั๊บ
ยาห้ามเลือดครับยาห้ามเลือดครับยาห้ามเลือดหนึ่งเข็มครับ
ฉีด
ห้ามห้ามครับห้ามห้ามแล้วครับห้ามแล้วครับ
พี่ไอ้ถึงยังครับถึงจุดยังครับ
ฉีดยาฉีดยาเพิ่มฉีดยาเพิ่มฉีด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 
เปิดเปิดกำลัง
เฮ้ยพี่พี่
ฉีดฉีดฉีด
เปิดครับ
พี่มันยังไม่มันยังเลือดเลือดมันยังไม่ลดแขนขาไปครับแขนขาไป
เฮ้ย ไปไปไปเอ้ยมึงห้ามเลือดยังไงวะไอ้แบ็คมึงไม่ฉีดทีหลังอ่ะไอ้แบ็คเอาไปฉีด
ไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึง
ไปพี่
เร็วๆฉีดยาห้ามเลือดด่วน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 
ห้าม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 ก่อน ห้ามเลือดห้ามเลือดไว้ก่อนห้ามเลือดไว้ก่อน
ขึ้นมา
ฉีดไว้ฉีดไว้ฉีดไว้
ใส่ครับใส่ครับใส่ครับผมยาห้ามเลือดพี่ยาเพิ่มเลือดแล้วกัน
ใช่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 เออเปลี่ยนขาเรียบร้อย
โอเคใส่แล้วขาหนึ่ง
แขน
เตรียมเตรียมเตรียม
เตรียมนะจะดึงแขนแล้วนะจะดึงแขนแล้วนะ
เตรียมฉีดตอน
เอรอ
เออ
ตอนมันไหลอ่ะเออเออเตรียมฉีดเตรียมฉีดดึง
แล้วรอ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 แล้ว
ดึง
มาดิ
ฉีดฉีด ฉีดเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออเออเอาเลือดมีเลือดไหมมีเลือดไหมเอาเลือดมา
นี่นี่ไงนี่ไงกำลังมา
เลือดฉีดไปเลือดฉีดเลือดฉีดเลือดฉีดจริงจังครับจริงจังครับเกียร์ครับฉีด
แขนใหม่มาแล้วครับแขนมาแล้วครับ
ฉีดเข้าไป ฉีดไว้ฉีดไว้
ต่อไปเหลือลำไส้
ลำไส้ลำไส้
ลำไส้
ต้องไป
ลำไส้
โอเค
เอาจากไหนลำไส้จากไหนพี่
ลำไส้เรา
จากนี้เลยจากนี้เลยจากนี้เลย
ที่เดิมเหรอ
เราต้องเราต้องดึงลำไส้แบ็ค
ไปนั่งพี่ไปนั่งไปนั่งไปนั่งเดี๋ยวกดก่อนขอกดก่อน
ใช่
หาอะไรมาผ่าตัดลำไส้ออกแบ็คไอ้เลื่อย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 
กดก่อน
มีค้อนนะถ้าเกิดซื้อ
ไม่ไม่มันมันมัน
เออเดี๋ยวพี่พี่เอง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 
มีคงไหมนะมีค้อนนะ
เออมีค้อนมีค้อนผมเอาค้อนก็ได้
ไม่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 มันคืออันนี้เลยมันคืออันนี้เลยใช้มือดึงได้เลย
ค้อนอยู่หลังย่าค้อนอยู่หลังย่าย่า
ใช่เหรอ
เอาเหรอ
อยากทุบอ่ะอยากตีเอ็มบ๊อบอ่ะไม่เข้าโรงพยาบาลบ่อย
มาเอาดิหนึ่งสองสามมาดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูทำขาขาดไอ้เหี้ยกูทำขาขาด
มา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 
เฮ้ยเลือดไหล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 
โอ้ยกูทำขาขาด
ห้ามอยู่ห้ามอยู่ห้าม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 อยู่ห้ามอยู่ห้ามอยู่ห้ามอยู่
โอเค เชี่ยเออเอ้ยขาดอีกแล้วเหี้ย
โอ้แม่งไอ้พี่หมอจริงวะเนี่ย
โอ้ยบอกบ๊อบไอ้เหี้ยขามึงขาดบ่อยยังวะ
เลือดไหลเลือดไหล
โอเคได้ได้ได้
มึงเอาผิดอันมันเป็นสีเขียว
ใครเอาหมอเดือนเข้าโรงพยาบาล
มันเป็นเป็นสีเขียวหรือสีนั้นมันไม่ใช่อันนี้ย่านี่มัน
ตั้งพี่
กูกำลังงัดไอ้บ๊อบแม่งไอ้สัตว์
ถึงว่าถึงว่าถึงว่า
นี่บ๊อบเหรอบ๊อบเห
ไม่ถึงพี่ไม่ถึงไม่ถึง
งัดกับกูปะล่ะหมอฮะงัดงัดกับกูปะล่ะ
รอ มึงฉีดยาห้ามเลือดดิไอ้แบ็คมึงฉีดยาห้ามเลือดแบ็ค
เอาปะล่ะ ผมก็บอกก็บอกจะอ้ำเลือดหมดพี่
เฮ้ย
ร้อย
เฮ้ยอ้าว
เอ้ย
ทำไม
ไอ้บ๊อบเหลือแต่โค้งอ่ะไอ้บ๊อบเหลือแต่โค้งอ่ะอะไรวะ
เอ้ยห้องนี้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 ไอ้บ๊อบอยู่นี่
เฮ้ย เบิกไอ้บ๊อบมาได้เลยเหรอ
มันเบิกไงอะมันเบิกไงอะ
นี่ปุ่มอยู่นี่ปุ่มอยู่นี่
นี่ไงปุ่มข้างบนนี่นี่กดเลยกดเลย มาแล้ว
บ๊อบ
แล้ว quest อยู่ไหนอะไอ้บ๊อบเป็นอะไรอะ
อ่า
เราต้องดูเองปะเรามันให้
มึงเป็นไรเนี่ย
มอนิเตอร์ป่ะ
เราดูเอง
ดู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 สัญลักษณ์ตัวนี้มันหายไปแสดงว่าต้องเอาต้องเอาจอมาตั้งเลย
เฮ้ยอันนี้มันบังอยู่พี่อันนี้มันบังมันบังอยู่ไอาอยู่ไอาอยู่ไม่รู้อ่ะ
นี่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  อันนี้บังบังกำลังบังอยู่จับลังออกมาโอเค
นี่ไ
อ่า
นี่ไง
งอ่ะ
แสดงว่าต้องไปทางนี้เนี่ยเลยนี่
เออเออ เอาหอยบ๊อบเข้าไปลองดูไหม
เอ้า
ก็เฮียแล้ว
ห้องนี้มันห้ามเข้าพี่อ๋อ
โอ้แล้วเอากล่องเอากล่องนี้ไปปะเดี๋ยวเอากล่องนี้เข้าไปดูนะ
ต้องหาสักอย่างเนี้ยย่ากูว่า
อ๋อพี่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 
เกมผ่าตัดก็ต้องเตรียมไปหนาแล้วมั้งเนี่ย
ตรงนี้มีห้องลับอยู่ตรงนี้ห้องห้องลับอยู่
ดูรูปนี้ดิ มันบอกว่าให้เอาอันเนี้ยเข้าไปในนี้จะเป็นพลังงานถ้าเราใส่ไปเนี้ยประตูก็จะเปิดเนี่ยนี่นี่ดูนี่
ไม่ไม่ไม่
ในพลังงานอ่ะ
เออเปิดหาพลังงานมาดิ
เป็นยังไงอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เข้าไปเลย
ไปเลย เฮ้ยเราต้องเข้าในนี้เหรออะไรวะเนี่ย
เอาพลังงานมานี่นี่นี่เรา
easy
เริ่มโอเค
ต้องดึงพลังงานนี้ออกจากอันนี้ตึบ
เออ
ฟิวเป็นฟิวนี่เป็นฟิว
อ่าเฮ้ยพี่พี่ไปนะพี่พี่เพิ่งออกกันนะพี่ไปนะ
ไปครับ
เฮีย
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ มันดูดมันดูดมันดูด
ใส่
ทำไงอ่ะ
เปิด
ฟิลเข้าไ
อ่าเราใส่อ่ะ
ใส่ใส่ฟิวเลยปะ
ป
ใส่ฟิวเข้าไปปุ๊บโอเคยังไง
ห้องนี้เปิดได้แล้วห้องเย็นเปิดได้แล้วห้อง
โอเคห้อง
เอ้า
และ
เย็นเปิดได้แล้ว
ไอ้ตรงนี้คืออะไรแบ็คเนี่ยเนี่ยดึงออกมาดิ
อุ้ยนี่ไงพวกอะไรต่างๆนี่ไงมันมันให้เรา
เออใช่พี่มันคือ
ผมว่าแล้ว
อวัยว
อะไร
อ๋อแบ็
ะไม่ใช่
มันคืออะไร
คเฮ้ยไม่ไม่ไม่
อะไร
อ๋อมันเลื่อนของไปมาได้แต่แต่มันต้องโยกไงโยกมาโยกไปไง
มันตลอดหรอกมันส่งของได้ เห็นป่ะมัน
ใช่พี่
เลือดเลือดไปหมดพี่เอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลย
เออไปให้หมด
เอาง่ายๆคือสองหน้าสอง
ไม่ไม่มันจะเน่ามันจะเน่าถ้ามึงเอาไปมันจะเน่า
สองคนอยู่หน้างานอีกสองคนส่งแล้วก็สลับฟิล
มึงต้องเอาใส่กล่องถ้ามึงจะเอาอ่ะ
เดี๋ยวผมอยู่หน้าหน้าเบิก
เองเองไปอยู่หน้างานกับอ่าวินเลยฉีดคนดึงแขนคน
เออ
เองอยากได้อะไรเองบอกพี่ถ้าเขาเรียกยาพี่ต้องวิ่งมาตรงนี้
เฮ้ยมันไม่เน่านะมันไม่เน่านะเอามา
ไม่เน่าเหรอกูกลัวมันเขียวเลยสักพักเดี๋ยวดิ
เนี่ยพี่ลอง
ไม่เขียวไม่เขียวมันไม่
เนี่ย
ปกติ
เขียว
พี่ไอ้มานี่เห็นไหม
ปกติกูกินกินสดๆเลยไงตัวนี้มันจะเน่านะไม่ชอบ
หมายถึงอะไรเนี่ยอะไร
เนี่ยพี่
ซอยจุซอยจุ
จิ้มไอ้ซอยซอยจุเหรอ
เออพี่เอาตับเลยดิผมอยากซอยจุอ่ะ
เอออยากลองกินด้วย ผมไม่เคยไม่เคยกินซอยจุอ่ะ
พี่ผมอยากได้ตับพี่
เฮ้ยนี่ซอยจุนี่พี่นี่ไงอยากได้ตับใช่ไหมแต่ผมเอาให้
ไปให้หมดเลยดีกว่า
อันนี้มันคืออะไรพี่เนี่ย
ไอ้แบ๊
พี่เออสวยพี่ลองเลย
มือเอาใส่ไว้ก่อนเลือดมันไหลปะน่ะเอ้าเฮ้ยทำไมมันไม่เป็นไรวะ
เฮ้ยไม่ไหลพี่พี่เฮ้ยข้างในไส้ในไม่ไหลพี่ไส้ในไม่ไหลออก้เลยออกเลย
โอ มันอ๋อมันมันให้เปลี่ยนอะไรเฉยๆ
พี่วินคอนคอนเฮ้ยเอาให้เราอยู่ข้างในใช่ไหม
เอาละเว้ย พร้อมแล้วชำแหละมันแล้วไอ้เหี้ยเอ่อว่าแต่ว่าเราหาอุปกรณ์ก่อนแบ็คอุปกรณ์ในการไอ้ตัดอะทุบอะไรสักอย่างอะ
นี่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 เข็มเข็ม
เฮ้ยแบ็คกูว่ามันไหลอยู่นะกูว่ากูว่าละ ไอ้เหี้ยกูนึกว่า
ไม่ไหลเลยครับ
มันนึกว่าไม่มีจอมอนิเตอร์แล้วมันจะไม่ไหลไง มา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 อย่างน้อยเราก็รู้เยอะกว่าเดิมอะแบ็คเราไปเตรียมเข็มดีกว่าปะเตรียมเข็มก่อน
ไป
ไปเราไปขนไปขนไปขนไป
พี่มันคน คนไปคนไปมันต้องเอาฟิวกลับมาใส่ที่เดิมด้วยเพื่อให้ไอตัวล้อเลื่อนมันหมุน
เฮ้ยวางไว้บนโต๊ะไอ้ผมดิมันเก็บยาก
เอามาตัว
ไอ้เฮียมันก็ไปนั่นเองดิมึงห้องผ่าตัดอ่ะคนละห้องกันน่ะ
โอ้ยเขาบอกเคลียร์เดี๋ยวพี่เราไปทำห้องเขาเละปะ เราแบบว่าให้มันกระจัดกระจายอะ
กี้กี้ไงกับการไปเอาปอดเอาตับไปจุไว้เหี้ย
คืออันนี้เราเล่นเป็นทีมกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอาไว้คุณมาผ่าตัดเขาไม่ได้คุณมาซอยจุฮัลโหลใส่ห้องเดิม
พี่พี่พี่ค้างค้างค้างพี่วินค้าง
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรนะกูเจอโจแล้วกูเจอโจแล้ว
พี่วิน
พอแล
มึงอย่าเพิ่งทำอะไรบ๊อบ้
ว
กูเจอจอให้แล้วกูหาจอให้แล้ว
อ๋อนี่ไงอ่ะอ๋อจอมอนิเตอร์เออนี่เนี่ย
ตั้งตั้งตั้ง
ตั้งพี่ตั้งตั้งเลย
โอ
เดินอยู่แล้ว
เย็ด
เฮ้ย เป็นไง
เกะกะว่ะ
เออเกะกะว่าไม่ต้องใช้หรอกอะไรจอโง่เอาไปทิ้งไป
กูว่ากูว่าเอามาวางดีกว่าเราจะได้รู้อาการบ๊อบ
เออ
แบ๊กมันจะได้รู้อาการบ๊อบไอ้เหี้ย
มึงเอากลับ กลับมา
เข้ามา
เราได้รู้ว่าต้องรักษายังไง
ไอ้เหี้ยมึงอย่าขโมยดิมันนี่ก่อนวางเออเดี๋ยวดูอาการของบ๊อบก่อนขาขวากับเอ่อกระเพาะแล้วก็หัวใจอ่ะมันบอก เอาขาก่อนไหมง่ายๆก่อนง่ายๆเอาขาก่อน
มึงเปิด
อา
ให้กูช่วยกด่เวลาคือว่า
แบ็คเตรียมเข็มฉีดฉีดเลือดเข้าไปก่อนก็ได้เอาฉีดเลือดเข้าไป
ฉีดเลือดมาเต็ม
โอเคพี่
เออฉีดเลือด
เต็มไปเลย
ตอนนี้ฟิวน่าจะใช้ได้แล้วพี่
เอาเลือดแม่งให้เต็มเลยเลือดให้เต็มเลยเลือดให้เต็มเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อีกอีกหลอดนึงพี่อีกหลอดนึง
ดีดีดี
พี่ฉีดอ่าพี่ฉีดไปนะผมบอกให้พอฉีดไป
ไม่
พี่ลอง
เลยฉีดไป
มันน่าจะเต็มอยู่แล้ว
ใช้ได้ยังพี่คันไอ้ตรงเลื่อนนี้อีกฝั่งดิพี่
อ่าพอแล้วพอแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วแค่นี้แหละ
อ่ะเดี๋ยวดึง
เออโอเคแล้วป่ะ
ดึงดึงตั้งมาเลยดึงตั้งมาเลยดึงตั้งเราเลย
พอนะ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 จะดึงอะไรจะดึงอะไร
ตั้งเรามาเลย
อ่าเราจะเอาขาก่อนขาขวาก่อนอ่าเตรียมนะเตรียมนะ
ดึงดึง
เอาอะไรชิ้นแรกจะเอาอะไรเนี่ย
ขวาขวาพี่อันนั้นซ้ายอันนั้นซ้ายอันนั้นซ้าย
เอาขาขา ขาขวา
แค่ขาขวาพี่
ซ้ายบ้านมึงดิมึงดูมึงอยู่คนละฝั่งกับกูมึงบอกซ้าย
ขาเดียวเอาไปเลยขาเดียวเอาไปเลย เอา มันสองขา
ขวาอยู่ฝั่งนี้
ไม่ใช่ตัวนี้มันซ้าย
ส่งไปสองอันแล้วกันไอ้แค่มันเถียงกันเลยจัดเอาไปสองอันนะพวกมึง
ขวา
เหี้ย
อ่ะ
เอาเอาเอาฉีดฉีดฉีด
มีไหมใช่ไหม
เฮ้ยฉีดไม่เข้าอ่ะ
ไอ้แบ็คฉีดด้วยเข้า
ใส่ไว้ไม่ให้หมดนะพี่ เอามันเลือกเอาพี่
มันฉีดไม่เข้าอ่ะไอ้นี่มันหนังเหนียวไอ้นี่มันสักยัน
โอเค
ใส่ไว้ให้
มา
งั้นเดี๋ยวกูให้มันเลือกเอง
หมด
ได้แล้วฉีดเข้าแล้วเลือดเลือดมันนี่
แล้วกันไอ้เหี้ยส่งไป
เอา
แล้วเลือดมันนี่แล้ว
มีอะไรเอาไว้ให้หมดนะพี่
เลือดมันหยุดไหลแล้วเห็นไหม
กูส่งของไปหมดเลยนะไม่รู้อะไรบ้างนะแต่มึงเลือกเองนะไอ้เหี้ย
เอาขาก่อนเอาขาก่อนอ้า
เอาไปไอ้เหี้ยไปให้หมดไอ้สัตว์
มา
พี่
เลือกเอง
ไป
ใจเย็น
มึงเลือกเอายากันเองนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเก้าอี้เอาไปทำเหี้ยอะไร
เอา เอ๊ะเอ๊ะ
เออได้แล้ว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 
เอ้ยออกมาไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วพี่ เอาเอาจอจอจอเหมือนอะไร
ทำไมบ๊อบขา
แม่ง
เหมือนอะไรหุ่น
ขาห้อยอย่างเงี้ย
พี่หมอ
ยนต์เลยอ่ะ
หมอมันพึ่งไม่ได้พี่มันมันไม่เต็มบาท
ไอ้แบ็ค มึงมาดูมึงมาดูจอดิมึงมาดูจอดิไหนมึงบอกขาฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งนั้น
เอาก็ผมบอกขวาผมบอกขวาอยู่
กูบอก
กูส่งไปสองขา
ตรงนี้ขวา
มึง
แล้วกู
พี่
บอกขวา
ส่งไปสองขาแล้ว
บอกขวาผมก็บอกผมบอกขวาอยู่ตรงนี้ผมบอกขวา
ไม่พี่ก็มาฝั่งนี้พี่ก็พี่พี่ก็กะว่าจะ
อะไรนะ
ก็พี่ก็พี่บอกว่า
เนี่ย
หมอต่อยกันพี่
ขวาพี่บอกว่าขวา
เออ
ใช่พี่บอกขาขวามึงบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ขาขวาอยู่ตรงเนี้ยพี่
ไม่ใช่ขาขวาเว้ยฝั่งซ้ายนี่มันฝั่ง
มึงรีบเปลี่ยน
ก็
ซ้าย
พี่
มึงต้องนับจากจอมอนิเตอร์สิมึงจะไปนับฝั่งมึงดี
พี่ต้องนับจากสายตาผมสิ
มันไม่ใช่อ๋อ
ฉีดให้บ๊อบเหรอ
ดึงดึงไป
เฮ้ยเกียร์ไปบิน เอาเอ้ย
เสียบเสียบ ดีไปไง
อ่าเรียบร้อย
อ่ะพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะผมจะฉีดนะ
มันไม่หายเหรอเออมันหายมันหายแล้วมันหายแล้วมันหายแล้วเออต่อไปใช้กระเพาะเราเอากระเพาะก่อนก็ได้เอากระเพาะเอากระเพาะเพาะ
ส่งไปละ เออไม่ลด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 ลดนิดเดียวนิดเดียวแบ็คลดนิดเดียวลดนิดเดียวได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยเอ้ยเอาว่ะ โคตรกรอบเลยว่ะ
เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไรแล้วแล้วคุณคุณมาเปลี่ยนครับคุณ
เปลี่ยน
เป็นเปลี่ยนน้องชายเป็นเปลี่ยนเออ
เอาผมเปลี่ยนเลยผมเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะห้ามเลือดแป๊บนึงนะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอฉีดรอฉีดรอฉีด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูพี่ช่วยกันหน่อย
อ้าว เร็ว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 ฉีดไว้ฉีดไว้หัวใจอยู่ไหนวะเอาใส่เลยพี่เอาใส่เลย เออ
โอเค
สวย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 หัวใจเปลี่ยนแล้วเหลือกระเพาะเอากระเพาะมาให้หน่อย
เออ
กระเพาะอันไหนอ่ะกระเพาะมันคืออันไหนเนี่ย
อ้าแขนหลุดไอ้สัตว์เฮ้ย
จับเร็วๆจับเร็วๆจับพี่จับเร็วๆ
หากระเพาะไม่เจอ
จับไม่ได้จับไม่ได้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 โอเคฉีดไว้ฉีดไว้แป๊บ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 
เร็ว
พอแล้ว
โอเคเอ้าไอ้เหี้ยขาหลุดอ่ะ
มันจะตายยะ
ขามันหลุดขามันหลุดมันไปโดนมันไปโดน
มันจะตายพี่
ๆตายแล้ว
พี่เสียบ
อ้าอ้าเหลือเท่าไหร่โอ้เกือบตายเอายาฉีดเพิ่มเลือดหน่อย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดทุกอย่างเลยเหรอ
มันแล้ว เปลี่ยนแค่ตอนนี้เปลี่ยนแค่อากระเพาะ
กระเพาะกระเพาะจบเลย
เปลี่ยนหมอเปลี่ยนหมอดีกว่า เปลี่ยนหมอ
หมอหมอดีหมอดีอ่ะมึงจิ้ม
อ่านะนะนะปอดนะปอดนะปอดนะ
เฮ้ย ไม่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 หยิบออกมาเลยหยิบหยิบออกมาเลยน่ะ
หยิบได้มันหยิบไม่ได้เนี่ยผมหยิบดู
ได้
ต้องตัดเปล่า
เนี่ยผม
เองมาถืออันนี้เลยพี่
ผมหยิบให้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 ผมหยิบได้ผมหยิบได้
ไม่เองควักออกมาให้หมดเลยแบ็คแล้วพี่ใส่ไปเดียวควักแม่งดูมา ดึงแม่งดึงแม่งออกให้ทุก
เออเอาให้หมดอ่ะ
ออกมาให้หมด
ยกเป็นหัวใจให้หัวใจยาวหัวใจออกมานะ
เออ
นี่
เออ
เอาใส่เอาใส่เลย
ไง
ใส่ไป
เออ
โอเค
ไอ้
เอ้
เออ
ยผ่านเว้ย
เออ
ไอ้นี่มันน่าจะไม่เป็นคนปกตินะผมว่า
ควักแม่ง
น่าจะ ใช่
ไปก็แบบว่านะ
เอาละครับเกมนี้ก็ทำให้เรางอมอยู่พอสมควรนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากแนะนำเราให้เล่นเกมอะไรก็ถาโถมกันเข้ามานะครับได้ทุกเกมและสำหรับคลิปนี้ต้องพอไปแค่นี้ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ควร